สวัสดีปีชวดค่ะ ปีชวดทุกพศเกิดค่ะ สวัสดี ท่านที่เกิดปีชวดพศนั้นๆ เกิดหลังจากวันที่สี่กุมภาแล้วไม่ต้องรอถึงเดือนเมษายนนะคะ ไม่ต้องรอ นะคะออนตำราจีน ถ้าอัปเดตดวงกับออนต้องใช้หลังจากสี่กุมภาทุกพศเกิดได้เลยค่ะ ชวดทุกพศเกิดนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วดวงไม่ดีหนึ่งเดือน มันก็ยังลามถึงเดือนนี้อยู่นะคะ เหลียวหลังวันที่สิบจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ใจที่มัน มัน มันแน่นมันจุกอยู่ มันอึดอัดเนี่ย มันจะคลายค่ะนะคะ มันจะคลายของมันเองค่ะ เลขร้ายร้ายมาก มันไม่ได้ระบุด้วยเลขเมื่อเดือนที่แล้ว ตัวเลขตัวเนี้ย ร้ายมาก ร้ายทุกรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดือนที่แล้วให้ใส่เสื้อผ้าสีขาว สีเขียวเยอะๆ สีฟ้าก็พอได้ เดือนนี้ อืม หลายๆท่านถ้าไม่ติดสีขาว นะ ก็ใส่สีเขียวและฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่าดำนะ ไปช่วยทุกพอสเกิดนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นจะสบายใจขึ้นโล่งๆขึ้นบ้าง ต้องใช้คำว่าบ้างนะคะ เพราะว่า อืม เลขมันไม่เสถียรเท่าไหร่ หมายถึงว่า เลขที่รอรับช่วงก็อยากรอรอต่อเดือนหน้าเนี่ยมันก็ยังเป็นเลขเครียด แต่เดี๋ยวจะโล่งขึ้นค่ะ ที่ไอ้ที่จุกแน่นอยู่อึดอัดนะ เดี๋ยวจะโล่งขึ้นนะคะ ก็ทุกอย่างก็จะคลี่คลายขึ้น ส่วน เรื่อง อ่า การแก้ปัญหาต่างๆก็น่าจะดีขึ้นนะคะ มันจะคนที่มีเรื่องหนักๆก็น่าจะมีคนช่วยเหลือค่ะนะคะ สำหรับเรื่อง เอ่อ เรื่องส่วนตัว ก็อยู่ที่การกระทำของเรานี้แหละนะ ก็ เดือนนี้นอนหันท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตก นอนทิศตะวันตกตรงๆเลยนะคะ ทิศตะวันตกตรงๆ เพราะว่าทิศออกเฉียงเหนือหมดเวลาแล้วนะคะ หมายเลขเคลื่อนตัวหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่สี่กุมภาแล้วนะคะ ออนรับอัปเดตช้าไป แต่ออนได้บอกไว้เพื่อนๆไว้แล้วนะคะ ว่าเดือนนี้ออนจะอัปเดตช้า เพราะว่าไปทำบุญมานะ ก็ ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตกก็นอนตะวันตกตรงๆเลย ท่านที่ออนเคยบอกว่าเป็นชาวทิศตะวันออกนอนทิศเหนือตรงๆนะคะ และก็ ทุกอย่างเดี๋ยวจะคลี่คลายได้เรื่อยๆ ใจจะโล่งๆขึ้นนะคะ แต่กลางเดือนหน้าก็เครียดอีก มันเป็นเลขเครียดเดือนหน้าเนาะ เดือนนี้เดี๋ยวจะโล่งขึ้นนะคะ เอาเดือนนี้กันก่อนนะคะ ใส่เสื้อผ้าตามที่บอกค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เวลาดีเราก็ไม่ต้องอะไรมากนะคะ แต่ความร้ายเนี่ยเรายังต้องระวังอยู่ บางคนมันยังคาราคาซัง อ่า หันหัวนอน ไปที่ทิศดาวมงคลที่ออนบอกนะคะ เอ่อ เรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็ก นะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดี ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ